ธรรมะธรรมจักรกึ่งพุทธกาลบทที่ สองร้อยยี่สิบเอ็ด ในเย็นของวันที่ หก พฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ มหาวิชชาลัยธรรมิกราช ข้าพระพุทธเจ้า ได้กราบ นอบน้อมเข้าเฝ้าต่อองค์พระพุทธบิดา องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ท่านเพื่อเฝ้าฟังธรรม เมื่อข้าพระพุทธเจ้า ได้กราบ นอบน้อมเข้าเฝ้าต่อพระพุทธองค์ท่านแล้ว จึงได้นอบน้อมเฝ้าทูลถาม พระพุทธองค์ท่านไป ดังนี้ว่า ข้าแต่องค์พระพุทธบิดา องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเจ้าขา วันนี้ลูก จะขอเฝ้าทูลถาม พระพุทธองค์อย่างนี้ว่า เราจะใช้ อะไรมาเป็นเกณฑ์ตัดสิน ว่าบัดนี้นั้น เรารักษาศีล ได้อย่างถูกต้อง ดีงามแล้ว ตามหลักธรรม ของพระพุทธองค์ที่ทรง ชี้ทางบอกทางให้ ตนนั้นได้ดำเนินปฏิบัติตามกรอบแห่งศีล นะเจ้าค่ะ ขอพระพุทธองค์ โปรดทรงเมตตาแสดงธรรมนี้ ให้ลูกได้ฟังด้วยเถิด พระพุทธเจ้าค่ะ พอลูกทั้งหลาย ก็พอจะรู้ว่า จะต้องรักษาศีลเพราะศีลคือย่างก้าวที่หนึ่ง แห่งการที่จะนำพา ดวงจิตของตนสู่ความพ้นทุกข์ แต่บางที บางคน ก็อาจจะยังไม่แน่ใจว่าการรักษาศีลของตนนั้น ทำได้ดีได้ถูกต้อง ตามหลักธรรมแล้วหรือเปล่า หรือว่ายังเป็นการ รักษาศีล ที่ผิดอยู่ ขอพระพุทธองค์โปรดทรงเมตตา แสดงธรรมอธิบาย เกณฑ์วัด การตัดสิน ว่าตนนั้น ปฏิบัติอยู่ในกรอบของศีลถูกหรือผิด ให้ลูกได้ฟัง ได้น้อมนำไป เผยแผ่ และได้นำไป ใช้วัด การปฏิบัติในกรอบของศีล ของลูกทั้งหลาย ด้วยเถิดพระพุทธเจ้าค่ะ
เดชแล้วแหละนะพระพุทธเจ้าน้อยเอ๋ย ถ้าเอียงนั้น ลูกก็จงตั้งใจฟังให้ดีเถิด เมื่อฟังเข้าใจแล้ว ก็น้อมธรรมนี้ไปเผยแผ่ ประกาศบอกต่อ แก่จิตทั้งหลายให้ได้รู้ตามเห็นตามเข้าใจตาม เพราะก็เป็นสิ่งที่สำคัญมากลูก ถ้าหากว่าเรานี้ ทำคุณงามความดี ในรูปแบบใดรูปแบบหนึ่ง เช่นการรักษาศีล ถ้าหากว่าเรานี้ ทำไม่ถูกต้อง ตามหลักธรรม ทำไปก็อาจจะเกิดการผิดพลาด และทำให้ตนนั้น เสียเวลาเปล่า อาจจะหลงทางไป พระพุทธเจ้าน้อยเอ๋ย การทำดีนั้นย่อมเป็นเรื่องดีลูก แต่ถ้าจะดีอีกก็คือ ต้องทำดีอย่างถูกต้องด้วย จึงจะก่อเกิดผลอย่างแท้จริง ให้บุคคลผู้ทำนั้น ได้รับผล มีบุคคลมากมายบนโลก ที่ตั้งใจทำความดีนั่นแหละลูก แต่ทำความดีแบบผิดคือ ทำตึงเกินไปบ้าง หย่อนเกินไปบ้าง ทำด้วยความยึดติดยึดมั่นถือมั่นจริงจัง จนกลายเป็นทิฏฐิอัตตาตัวตนไปบ้าง เช่นนี้ลาพระพุทธเจ้าน้อย เมื่อก่อเกิด การย่อหย่อนไปหรือตึงไป เกิดการผิดพลาดในการวางจิตวางใจ ในความรู้ความเข้าใจในการทำความดีนั้นๆในที่สุดความดีเหล่านั้น ไม่ก่อเกิดผลที่ดีอย่างเดียว แต่จะมีผลที่ตีกลับออกมา ทำให้ตนเจอกับ สภาวธรรมแห่งความทุกข์ เมื่อตนเจอทุกข์ ตนก็จะคิดท้อใจหนักใจ แล้วก็คลายจากการทำดีเลิกทำดี ในที่สุดก็จะไม่เกิดผลเกิดประโยชน์ แต่กลับเกิดโทษอีกลูก ฉะนั้นดีแล้วละในวันนี้ ที่ลูกตั้งใจจะน้อมธรรม ในเรื่องของเกณฑ์วัดเกณฑ์ตัดสินว่าการรักษาศีลที่ถูกต้องต้องเป็นแบบไหน เพื่อให้ทุกคนได้เป็นหลักในการตรึกตรอง ตรวจเช็คสภาวธรรมแห่งการรักษาศีลของตน ว่าทำได้ดีได้ถูกต้องแล้วหรือเปล่า พระพุทธเจ้าน้อยเอ๋ย ลูกคือผู้สื่อธรรมผู้น้อมธรรม ลูกทำหน้าที่ของลูก ด้วยการเฝ้าทูลถามธรรมเหล่านี้ฟังให้เข้าใจและนำไปเผยแผ่ เพื่อก่อให้เกิดประโยชน์แก่โลก แก่วัฏสงสารแก่ดวงจิตทั้งหลายและนำพาพวกเขา ออกจากทะเลทุกข์ ดีและลาพระพุทธเจ้าน้อยเอ๋ย จงตั้งใจทำหน้าที่ของตน และจงฟังธรรม ดังต่อไปนี้เถิดนะ พระพุทธเจ้าน้อยเอ๋ย ลูกทั้งหลายจงพิจารณาธรรมในประการ ที่หนึ่งอย่างนี้เถิดว่า ลูกทั้งหลายจะต้องทำความเข้าใจว่าการรักษาศีลนั้น รักษากี่ข้อและแต่ละข้อนั้น รักษาไปเพื่ออะไรเพราะอะไรทำไมจึงต้อง รักษาศีลในข้อนั้นๆลูกจำเป็นที่จะต้อง ทำความเข้าใจให้กระจ่างแจ้ง ในศีลแต่ละข้อ เช่นการเข้าใจว่า ศีลข้อที่หนึ่ง เว้นจากการฆ่าสัตว์นั้นเพื่ออะไรเพราะอะไร การเว้นจากการฆ่าสัตว์ ก็เพื่อการไม่เบียดเบียนผู้อื่น ไม่ทำร้ายทำลายชีวิตของผู้อื่น ไม่เข็นฆ่าผู้อื่น ไม่ทำให้ตนนั้นต้องเวียนตายเวียนเกิด ไม่สร้างความอาฆาตแค้นแก่ผู้อื่น ไม่ทำให้ตนเองนั้นมีความโกรธครอบงำตน ทำให้ตนนั้นจมอยู่ใต้อำนาจ แห่งเชื้อความโกรธ จะได้ไม่มีเจ้ากรรมนายเวร อาฆาตจองเวร ผูกเวรผูกกรรมให้เวียนว่ายตายเกิดกันต่อไป ลดเชื้อแห่งความโกรธความอาฆาต ลดการเกิดแก่เจ็บตาย การเวียนว่ายในวัฏสงสาร เช่นลูกทั้งหลายจะต้องทำความเข้าใจว่าการรักษาศีลในข้อที่สอง คือการไม่ลักทรัพย์ คือไม่ไปขโมยเอาสิ่งของ ของผู้อื่น มาเป็นของของตนเอง เพื่อที่จะได้ไม่ก่อเกิดความละโมบโลภมาก ไม่เกิดการเบียดเบียนผู้อื่น ไม่ทำร้ายทำลายผู้อื่นให้ผู้อื่นต้องสูญเสีย สิ่งของอันเป็นที่รักทั้งหลาย เพื่อตนนั้น จะได้ไม่เป็นบุคคลผู้ถูกเชื้อแห่งความโลภครอบงำ จนทำให้ลูกนั้น มีความโลภความหลงในสิ่งของเข้าของ และเวียนว่ายตายเกิด พบกับการพลัดพรากจากสิ่งของและบุคคลอันเป็นที่รักทั้งหลาย พระพุทธเจ้าน้อยเอ่ย ลูกทั้งหลายจำเป็นที่จะต้องทำความเข้าใจ ในศีลแต่ละข้อ ว่ารักษาเพื่ออะไรเพราะอะไรทำไมจึงต้องรักษา ควรทำความเข้าใจอย่างนี้ และควรจะรู้ว่าการรักษาศีลในระดับที่ ศีลห้านั้นก็คือ เพื่อการที่จะฝึกฝนตนให้เป็นคนดี ไกลจากกิเลสเบาบางจากกิเลสตัณหา เพื่อให้ตนนั้นได้มาด้วย สวรรค์สมบัติและต่อยอดด้วยนิพพานสมบัติ ลูกควรที่จะรู้ว่าการรักษาศีลในลำดับตั้งแต่ศีลแปดขึ้นไป ก็เพื่อที่จะได้ฝึกฝนตน ให้ตนนั้น ได้มาด้วย นิพพานสมบัติ บุคคลผู้ที่มีตั้งแต่ศีลแปดขึ้นไปย่อมมีโอกาสที่จะเข้าถึงนิพพานสมบัติ เช่นนี้ล่ะพระพุทธเจ้าน้อยเอ๋ย ฉะนั้นลูกทั้งหลาย ควรจะรู้ถึงเหตุถึงผล ของการรักษาศีลในแต่ละข้อ รักษาศีลในแต่ละระดับเพื่ออะไรเพราะอะไรควรเข้าใจในสิ่งเหล่านี้ และเมื่อลูกนั้น ได้รู้ถึงเหตุถึงผล ของสิ่งทั้งหลายเหล่านี้แล้ว จึงปฏิบัติต่อไป ในธรรมประการที่สองก็คือ ลูกจงประพฤติปฏิบัติฝึกฝนอยู่ในกรอบของศีล โดยที่ไม่ปล่อยให้ตนนั้น ย่อหย่อนเกินไปไม่สามารถรักษาศีลได้ คือทำได้บ้างไม่ได้บ้าง ไม่มีสัจจะวาจาในตนเองไม่มีความตั้งมั่นในการอยู่ในกรอบของศีลย่อหย่อนเกินจนทำให้ตนไม่อาจที่จะรักษาศีลเอาไว้ได้ จงคอยดูตนเองด้วยว่า ตนนั้นมีความย่อหย่อนในการรักษาศีลเกินไปหรือเปล่าจนทำให้ไม่อยู่ในกรอบของศีลหรือเปล่า ถ้าหากว่าลูกนั้น ย่อหย่อนเกินไปแสดงว่าลูกรักษาศีลผิดแล้ว ลูกนั้นหย่อนเกินไปจึงรักษาศีลไม่ได้ จงพิจารณาดูเถิดว่าตน มีความย่อหย่อนในศีลหรือเปล่าสิ่งนี้ก็เป็นเกณฑ์วัดเป็นการตัดสิน ว่าตนนั้นรักษาศีลได้ถูกต้องหรือเปล่าด้วย ต่อไปทำในประการที่สาม ลูกทั้งหลายจงพิจารณาตรวจเช็คสภาวธรรมดูว่า ลูกนั้นรักษาศีลแบบตึงเคร่งเกินไปหรือเปล่าจนทำให้ลูกเกิดสภาวะของความตึงเครียด จนทำให้ลูกนั้นกลายเป็นความทุกข์ กลายเป็นการยึดมั่นถือมั่นยึดติดเกินไปจริงจังเกินไป อย่างนั้นหรือเปล่า จนอาจจะทำให้ก่อให้เกิดโทษคือตึงไปแล้วจะขาดเมื่อขาดแล้วก็จะตีกลับทำให้ตนนั้นเกิดความทุกข์ความท้อตึงไปจนเบียดเบียนตนเองและคนรอบข้าง ตึงจนมีแต่การเพ่งโทษผู้อื่นว่าไม่ดี อย่างนั้นหรือเปล่า ถ้าหากว่าลูกนั้นลองตรวจเช็คดูแล้ว สภาวธรรมการรักษาศีลแบบตึงเครียดเกินไปนั้นเกิดขึ้นมีอยู่ในตัวของลูกแสดงว่าการรักษาศีลของลูกผิดแล้วไม่ตรงตามหลักธรรม ฉะนั้นลูกทั้งหลายเอ๋ย การตึงไปก็เป็นการวัดและตัดสินได้ว่า ลูกนั้นทำความดีในการรักษาศีลได้ถูกต้องหรือว่าผิดอยู่ ต่อไปทำในประการที่สี่ ลูกทั้งหลายจงพิจารณาให้เห็นตามความเป็นจริงอย่างนี้เถิดว่า ลูกนั้นรักษาศีลอยู่ในกรอบของทางสายกลางหรือเปล่า ลูกนั้นรักษาศีลยังไม่ย่อหย่อนเกินไป ไม่ตึงเครียดเกินไป เดินอยู่บนทางสายกลาง รู้เหตุรู้ผลของการรักษาศีล เข้าใจว่าตนนั้นรักษาศีลเพื่ออะไรเพราะอะไร เข้าใจในสิ่งเหล่านี้ ไม่ตึงจนเบียดเบียนตนเองและผู้อื่น ไม่ย่อหย่อนจนเบียดเบียนตนเองและผู้อื่น ดำเนินอยู่บนทางสายกลางอย่างผู้มีสติมีปัญญาความรู้ความเข้าใจในการรักษาศีลและสามารถดำเนินไปได้อย่างสง่างามอยู่ในทางสายกลาง เข้าใจเหตุเข้าใจผล ในสิ่งที่ทำอย่างนั้นหรือเปล่า ถ้าหากว่าลูกมีสภาวธรรมเช่นนั้น แสดงว่าลูกนั้นก็รักษาศีลได้ดีได้ถูกต้อง นี่คือเกณฑ์ในสิ่งหนึ่งที่จะมาวัดและตัดสินว่าลูกรักษาศีลได้ถูกต้องแล้วหรือยัง ต่อไปทำในประการที่ห้า ลูกนั้น ได้เข้าใจในการรักษาศีล รู้อย่างนี้แล้วหรือยังว่าการรักษาศีลนั้น เป็นกรอบเป็นย่างก้าว ที่จะทำให้ตนนั้นพ้นทุกข์ การรักษาศีลนั้น เป็นสิ่งที่จะทำให้ตนอยู่ในกรอบแห่งความดี จะมีกำแพงแห่งศีลคอยกั้น ไม่ให้สิ่งที่ดีรั่วไหลออกไปไม่ให้สิ่งที่ไม่ดีรั่วไหลเข้ามา ไม่ให้กิเลสตัณหา ไม่ให้สิ่งที่ไม่ดีก่อเกิดขึ้นใหม่ด้วยวิบากกรรมกรรมที่จะก่อเพิ่มทำเพิ่ม ทำให้ชีวิตของลูกก่อเกิดความสงบตั้งมั่น ทำให้ลูกนั้นเป็นที่รักของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายทำให้ลูกนั้นมีชีวิตที่สงบสุขและลูกนั้น ก็ได้ทำจนสิ่งเหล่านี้ก่อเกิดขึ้นมีอยู่ในตนแล้วหรือยัง ลูกจงตรวจเช็คสภาวธรรมเหล่านี้ดูเถิดว่า บัดนี้นั้น การรักษาศีลของลูกนั้น รู้และเข้าใจมีผลอย่างไรบ้าง ในการรักษาศีล เมื่อลูกได้ตรวจเช็คดูแล้ว การรักษาศีลของลูกย่อมเป็นประโยชน์ย่อมเป็นกรอบให้กิเลสไม่เพิ่มพูนขึ้น ย่อมเป็นเหตุเป็นกรอบทำให้กิเลสลดน้อยลง ทำให้ชีวิตของลูกสงบสุขขึ้น ตั้งมั่นขึ้น ทำให้สิ่งดีๆมากมายเกิดขึ้นในชีวิตของลูก นั่นแสดงว่าลูกนั้น รักษาศีลได้อย่างถูกต้องแล้วชีวิตจึงสงบสุขและเบาสบายด้วยอำนาจของกิเลสตัณหาไม่มารบกวนแล้ว ลูกนั้นเบาสบายเบากายเบาใจ ชีวิตของลูกอยู่อย่างสงบสุขดำเนินไปอย่างเรียบง่าย นั่นแสดงว่าลูกสามารถที่จะรักษาศีลได้อย่างถูกต้องดีแล้ว ต่อไปทำในประการที่หก ลูกจงพิจารณาให้เห็นตามความเป็นจริงอย่างนี้เถิดว่า บัดนี้นั้น ลูกเป็นบุคคลผู้รักษาศีลจนเป็นเรื่องปกติของตนเองคือ ต่อให้ไม่ต้องท่องจำว่าศีลคืออะไร แต่ศีลนั้นตั้งมั่นอยู่ในจิตของลูกอยู่แล้ว คือลูกนั้นแค่กระทำสิ่งใดพูดสิ่งใดคิดสิ่งใด ที่จะเป็นเหตุทำให้ก่อให้เกิดการผิดศีล จิตใจของลูกก็ไม่สามารถทำได้ เพราะลูกรู้ว่าสิ่งเหล่านั้นลูกทำไม่ลงทำไม่ได้แล้ว คือถึงแม้ไม่มีกรอบของศีลลูกก็กลายเป็นคนที่มีศีลประจำอยู่ในจิตในใจในวิสัยแห่งตนคือไม่อาจทำอะไรที่ผิดศีลได้ โดยใจของตนนั้นรู้สึก แย่กับสิ่งที่ทำรู้สึกว่าไม่สามารถที่จะทำได้ จนกลายเป็นบุคคลผู้ที่ มีศีลอยู่ในตนเป็นปกติหล่อหลอมศีลเข้าสู่จิตใจของตน จนกลายเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันจนกลายเป็นความดีถาวรในจิตใจ ลูกนั้นมีศีลเป็นปกติในจิตใจโดยเป็นวิสัย เป็นจริตเป็นปกติของตนไปแล้ว โดยไม่ต้องใช้กรอบของศีลมาบังคับหรือต้องท่องต้องจำแต่ลูกนั้นไม่อาจทำกรรมชั่วเหล่านั้นได้อีกต่อไป อย่างนั้นหรือเปล่าถ้าหากว่าลูกสามารถที่จะรักษาศีลจนลูกนั้นมีสภาวธรรมเช่นนี้อย่างนี้ นั่นแสดงว่าการรักษาศีลของลูกนั้นย่อมก่อเกิดประโยชน์เกิดผลแล้วการรักษาศีลของลูกย่อมเป็นปกติดีแล้ว ต่อไปทำในประการที่เจ็ด ลูกจงพิจารณาให้เห็นตามความเป็นจริง อย่างนี้เถิดว่าการอยู่ในกรอบของศีลนั้น มีสภาวธรรมคือมีแก้ว สว่างไสว เป็นกรอบแห่งศีลครอบจิตกายและใจอยู่ สว่างไสว เต็มไปด้วยพลังแห่งอำนาจคุณงามความดี คือพลังบารมีแห่งศีล ครอบจิตกายและใจของลูกเอาไว้ สว่างไสว ลูกปลอดภัยจากสิ่งชั่วร้ายทั้งหลายคือ สิ่งที่ไม่ดีทั้งหลาย ไม่มีสิ่งใดมาขัดขวางรบกวนความดีของลูกได้ ไม่ว่าจะสิ่งใดมาทดสอบให้ลูกต้องทำผิดต้องผิดพลาดในศีลในธรรม ลูกก็ไม่ทำ เพราะลูกนั้น มีความงดงามดีงามในกรอบแห่งศีล สว่างไสว ลูกจึงกลายเป็นบุคคลผู้ที่ มีพลังแก้วแห่งศีลครอบเอาไว้ ไปในที่ใดทิศทางใดก็กลายเป็น ที่รักของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย ลูกนั้นมีความสงบสุขตั้งมั่น อยู่ในจิตใจ ดวงจิตของลูกสงบสว่าง รู้แจ้งรู้ตื่นเข้าใจทุกอย่างตามความเป็นจริง มีปัญญารู้เท่าทัน สิ่งที่ดีสิ่งที่ชั่วทั้งหลาย จิตใจสงบตั้งมั่นระงับดี ทำสมาธิ ก็เกิดฌานเกิดพลังความสงบโดยง่ายดาย ไม่ได้ทำสมาธิ จิตนั้นก็เป็นปกติดีสงบตั้งมั่นดี คิดดีพูดดีทำดี มีสติระลึกรู้อยู่กับกิจการงาน อยู่กับการกระทำของตนในทุกอิริยาบถ ชีวิตสงบสว่างเจิดจ้า มีบุญมีบารมี มีคุณงามความดีคือสิ่งที่ลูกนั้นต้องดำเนินอยู่ในกรอบเหล่านั้นอยู่เสมออยู่ตลอด หอมกลิ่นของศีลครอบจิตกายและใจ เป็นบุคคลผู้ที่ มีความสุขในการที่อยู่ในกรอบของศีล เป็นสุขทั้งตนและบุคคลผู้พบเห็น เช่นนั้นหรือเปล่า ถ้าหากว่าเป็นเช่นนั้น แสดงว่าลูกนั้นรักษาศีลได้ดีได้ถูกต้อง ตามหลักธรรมแล้วล่ะ เช่นนี้ลาพระพุทธเจ้าน้อย ส่วนบุคคลที่ถ้าหากว่าใช้เกณฑ์วัดทั้งเจ็ดอย่างนี้มาวัดแล้ว มีข้อบกพร่องไปทางนั้นบ้างทางนี้บ้าง เช่นตึงไป ย่อหย่อนเกินไป ทำให้ตนนั้นเป็นทุกข์ รักษาศีลไปก็ไม่เข้าใจว่าทำไมต้องรักษา รักษาทำไมเพราะอะไร รักษาศีลไปก็ไม่เกิดผลไม่เห็นผลอะไรเลย มีแต่ความทุกข์ความวุ่นวายในชีวิต มีแต่ความยึดติดยึดมั่นถือมั่น มีแต่การจริงจังเพ่งโทษผู้อื่น บุคคลที่มีลักษณะเหล่านี้คือกลุ่มคนที่รักษาศีลแบบผิดลูก ฉะนั้นลูกทั้งหลายจงทำความเข้าใจในการรักษาศีลแต่ละข้อแต่ละระดับว่าเพราะอะไรเพื่ออะไร รักษาศีลไปอย่างไม่ย่อหย่อนเกินไป ไม่ตึงเกินไป ดำเนินการรักษาศีลอยู่ในทางสายกลาง ฝึกฝนตนให้ตนนั้น เข้าใจในการรักษาศีล รู้ในการรักษาศีลเห็นผล ในการรักษาศีล และทำให้ศีลนั้นเป็นปกติมีอยู่ในตน จนตนนั้นมีพลังแห่งศีล สว่างไสวสว่างเจิดจ้า เป็นที่รักของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย ปราศจากความตึงเครียดความย่อหย่อน ปราศจากกิเลสตัณหา ปราศจากทุกข์ ที่ตนเองนั้นต้องแบกรับในการรักษาศีล เช่นนี้แหละพระพุทธเจ้าน้อย บุคคลผู้รักษาศีลได้อย่างถูกต้อง ชีวิตนั้นก็จะเบาสบาย กายเบาสบาย ใจเบาสบาย รักษาศีลไปอย่างมีความสุข แต่ไม่ใช่ยิ่งทำและยิ่งทุกข์ลูก พอจะเข้าใจเช่นนี้ อย่างนี้แล้วหรืออย่างเรา จงกล่าวธรรมนั้นมาเถิดพระพุทธเจ้าน้อยเอ่ย
สาธุพระพุทธเจ้าค่ะ กราบขอบพระคุณในความเมตตาของพระพุทธองค์นะเจ้าค่ะ ลูกเมื่อได้สดับฟังธรรมนี้แล้ว ก็พอจะเข้าใจแล้วพระพุทธเจ้าค่ะ ลูกจะน้อมธรรมนี้ไปเผยแผ่ ให้ทุกคนได้ฟัง และได้น้อมไปพิจารณา ใช้เป็นเกณฑ์วัด เกณฑ์ตัดสินว่า ตนนั้นรักษาศีลผิดหรือถูก และจะค่อยๆปรับให้เป็นไปในทางที่ถูก เพื่อประโยชน์อันสูงสุด ในการรักษาศีลจะได้เกิดขึ้นกับลูกทั้งหลาย พระพุทธเจ้าค่ะ กราบขอบพระคุณในความเมตตา ของพระพุทธองค์นะเจ้าค่ะ วันนี้ ลูกต้องกราบขอลาก่อน เอาไว้ลูกจะมาเฝ้าฟังธรรมใหม่ พระพุทธเจ้าค่ะ สาธุ